ไม่ได้ โอเค
รายการค้าวันที่สองกุมภา
เจ็บหู
ต้องกำหนดการลงบัญชีระดับเล่มเอกสารไว้ก่อนสามขั้นตอนดังนี้
เดี๋ยวประเภท
เข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท เลือกฐานข้อมูล เพิ่ม เพิ่มและแก้ไข ผังบัญชี กด เอฟ สาม เพิ่ม รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ชื่อบัญชีขายเชือกต่างจังหวัด อยู่ในหมวด อาร์ กดบันทึก รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า ชื่อบัญชี ลูกหนี้การค้าต่างจังหวัด อยู่ในหมวด A กดบันทึก กดออก แยก กดออก เข้าไปที่กำหนดหน้าที่ของบัญชี แยกตามสภาวะการ กดเพิ่ม รหัสสภาวะการศูนย์สี่ ชื่อ ขายต่างจังหวัด รหัสบัญชี ขายเชือก รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ภาษีขายรหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ลูกหนี้การค้ารหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้า กดบันทึก กดออก Yes กดออกอีกครั้งหนึ่ง